คำว่ากรรมฐานไม่ใช่หมายความจะว่าผู้เป็นพระเป็นสงฆ์หรือว่าคารวะตั้งอกตั้งใจปฏิบัติพึ่หัดลุกขมูลนืืเดินยันกลม <S 2> <S 2> แล้วจึงจะเรียกว่ากรรมฐานเท่านั้นแค้ที่จริงเป็นขสาธสารทั่วไปหมด คำาว่าก,กรรมฐานในที่นี้กรรมะคือการกระทำฐานาคือที่ตั้งทำแล้วทำในที่ใดตั้งในที่ใดที่นั้นเราเรียกว่าก,กรรมฐานมีหมายความทั่วไปหมดพวกชาวบ้านชาวเมืองเขาทำการทำงานทำใใ้้แน่วแน่เต็มทีท่ก็เรียกว่าก,กรรมฐานเหมือนกัน ทำโต๊ะทำเก้าอี้ทำอะไรต่างๆทำบ้านทำเรือนทำงานก่อสร้างทุกสิ่งทุกประการที่เราตั้งใจทำจริงจังนั่นเราเรียกว่ากรรมฐานคือทำให้มันทำทิศตั้งให้ทำให้มันมันในจิตนั้นนั้นเรียกว่ากรรมฐานเดียวกันทั้งหมดไม่ใช่แค่ผ้าเท่า,า,ทานั้นหรอก ที่ว่ากรรมฐานกรรมฐานในที่มีท่านพูดเฉพาะที่พูดเฉพาะนั้นเรื่องการทำสมาธิภาวนาเป็นกิจกรรมสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้จิตแน่เน่เรียกว่ากรรมฐานทำสมาธิภาวนามีคำบริกรรม ให้มันแน่วแน่อยู่เต็มที่ในจิตวอกแวกส่งไปมาหน้าหลังจนกระทั่งจิตแนวแน่เต็มที่เป็นสมาธิพวนานั่นเราเรียกในท่างเรียกว่าเอกะคตาลมคือจิตเป็นอันหนึ่งยังเรียกว่าสมาธิมันมีเลยเฉพาะเรียกกรรมฐานในพุทธศาสนา ่วนกรรมฐานที่ทั่วไปที่กล่าวมานั้นทำอะไรต่างแน่วแน่ลงเต็มที่ในสิ่งนั้นนั้นแต่เป็นของภายนอกไม่ได้อยู่เข้ามาในกายนั้นเขาเรียกกรรมฐานเหมือนกันแต่กรรมฐานในศาสนาเนี่ยแน่วแน่ลงเต็มที่แล้วให้เข้ามาในกายให้อยู่ที่กายแห่งเดียว จงกรทั่งพิจารณาแน่วแน่เต็มที่กายก็ไม่อยู่ไม่อยู่ที่จิตอันเดียวนั่นแหละเรียวกรรมฐานกรรมฐานมีหลายอย่างท่านอบรมหลายพิธีเนี่ว่ากรรมฐาน4ี่สิตนุสติสิบอริยภาพสี่เป็นต้น ให้เห็นเฉพาะตัวของเราไม่ได้เป็นดูในที่อื่นไม่ได้เพ่งดูในที่อื่นให้เห็นเฉพาะตัวของเราเท่านั้นเห็นตัวของเราแล้วยังแน่วแน่ก้าไปจนเห็นจิตของตนอีกมันอย่างเดียวเพ่งเขง้าภายในไม่ได้เพ่งภายนอกเมืเ่อเพ่ง,ขงพเข้ามาพิจารณาอยู่ในตัวของเราอย่างเดียว คือมันมันใกล้เข้ามาอยู่ในตัวของเราเฉพาะตัวของเราเนี่ยมันใกล้เข้ามาที่สุดคือว่าพิจารณาจุในตัวของเราทา่นะาของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจนเห็นเป็นของเปลยเน่าปฏิกูลเมื่อเป็นของไม่เที่ยงท้าวอน เราไม่พิจารณาก็เข้าใจเอาไปของเที่ยงทาวอนไม่พิจารณาก็ไม่เห็นเป็นของปฏิกูลทำเสริมสวยทุกสิ่งทุกประการให้หหรูร่าของที่ไม่ดีก็ทําให้มันดีขึ้นคือต้องการให้มันสวยนั่นเองต้องการให้มันงามนั่นเองต้องการให้มันอยู่ทาวอนนั่นเองคือปกปิดความจริงของมัน ไม่ให้เห็นตามเป็นจริงแต่กรรมฐานนั่นท่านไม่ปิดท่านเปิดเปิดของจริงขึ้นมาให้เห็นพิจาณาของจริงมันปฏิกูลยังไงมันเปลอยเน่ายังไงมันเป็นของไม่เที่ยงยังไงถ้ามันชัดโดยตนเองมันจะเรียกว่ากรรมฐานพิจนาที่ที่เดียว ไม่ให้ยพยิจารณาส่งของภายนอกพิจารณาเห็นของจริงเแี่ด้วยเห็นของจริงตามไปจริงเราคิดเดูว,ว่าตัวของเรานเป็นเป็นของจริงยังไงว่าอาสุภะวิกูน่ะมันเป็จริงไหมยพยิจารณาผมขนเล็บปันหนังนือเยงกระดูกเนี่ยเป็นตนโดยลำดับ หรือจะพิจารณาส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ไม่ต้องพิจารณาโดยลำดับก็ได้เหมือนกันขอแ้ม่มาเห็นชัดตรงไปแล้วก็แล้วกันสมมติว่าเราพิจารณาเฉพาะฟันของเราเนี่ยของปฏิกูลสโสโครกเราต้องแปง้งต้องนั้นทุกวี่ทุกวันวันนึงตั้งหลายหัวหลายครั้ง ันนั้นของปฏิกูลมีมูลฟันเกิดกังอยู่นั่นแต่ว่าฟันมันก็มีประโยชน์เคี้ยวอาหารแหลกให้แหลกแล้วจึงค่อยกลืนลองอไปเฉพาะฟันแห่งเดียวพิจารณาเฉพาะฟันแห่งเดียวอาหารของที่เราเคี้ยวลงไปนะั่น คุกเข้าโดยน้ำลายถ้ามันมีน้ำลายก็ลืนไม่ได้มีน้ำลายคุกเข้าเขาเคี้ยวจะจนมันแหลกแล้วถ้าหากในขณะนั้นเราคลายออกมาแล้วมันสามารถเท่นเอาเข้าปากอีกตอมันนั่นก็แสดงว่าปฏิกูลแล้วนะ เาหน้าเกียดแล้วคือนึ่งไปอ่ะ้าอยู่ในล้ำใสดันแล้วยิ่งแล้วใหญ่มันสามารถที่จะแล้วออกมาได้ถ้าอยู่ในกระพาะเอยเน่ากปะจา้ไปเตยย่อยไปตามสิ่งสารพัดท,ทุกอย่างที่มันย่อยไป ต้องไปตามศาสตร์ไปตามเส้นเลือดให้ไปบำรุงร่างกายทุกชิ้นทุกส่วนตั้งแต่เส้นผมตลอดถึงเท้าเอาไว้ว่าเข้าไปแห่งไอทุกชิ้นทุกส่วนอาหารเข้าไปนี้ี่เดียวเนี่แต่มันจัดแจงแต่งเรื่องของมันมันแต่งไปเองตามเรื่องของมันไปหล่อเลี้ยงเราไม่ต้องคำํำนึงถึงมันหรอก เขาไปเข้าถึงกระเพาะแล้วชวนเศษเหลือไปไหลลงไปตามลำใจลำใจใหญ่เป็นอุจจาระปัสสวะเป็นมูดเป็นคูดยิ่งท้อกระเพาใหญ่เม้นก็แสนเหม็นหน้าเกียดพึกลุ่งเกียดกึุ่นัาเกลียดหนากลัวที่สุด นั่นแต่เองเฉพาะอันเดียวเท่าน,นั้นแหละเราไม่ต้องพิจารณาให้เกิดปฏิภาคหรอกปฏิภาคคือมันเป็นมิตรแต่พ,พิจารณาสุขภาพนี่เดี๋ยวจิตรวมเว้าลงไปเกิดเปรวเน่าเละออกไปหมดเลยอันนั้นเป็นปฏิภาคเขาเรียกว่าปฏิภาคเราพิจารณาอย่างที่ว่านี่ไม่ต้องเกิดปฏิภาคอย่างเห็นชัดตามจริงเลย ภายนอกเราก็เห็นภายในแล้วก็เห็นเรียกว่าญาณทัศนะเห็นทั้งภายนอกไปไหนส่วนในเรื่องเ็เหมือนกันค่อยพิจารณาเองนั่นเราเรียกว่าของปฏิกูลไม่ใช่ไม่นนดีที่ไหนคนเรา พระพุทธเจา้าลันเทศนาอุคขาันตังปะคะลันตัง,ตงมีไท่สองปากคือว่ากัออกมัไปทั้งทั้งปากนี้และก็นไล่ยึไปทั้งทวารเรียกว่าไท่ไท่สองปากไล่ยึดตลอดนี่ละทุกวี่ทุกวันอุคขารันตังปะคลันตัง,ตงทวนว่างัน แล้วมีอะไรแล้วคนเรามีไข่สองปากเท่านั้นแหละไม่มีอะไรเลยวัดตัวไม่ดีอะไรเลยค่ะนี้แล้วเห็นชัดอย่างนี้เห็นประตาในจริงนี้เรียกว่าเห็นของจริงเห็นอันนี้เรียกว่าเห็นด้วยสมาธิจิตเนี้ยแน่ยังค่อยลงจึงค่อยเห็นลงได้ถ้าจิตได้เป็นสมาธิมันไม่เห็น เห็นแต่ของสวยของงามของสปกปรกเลยไม่อยากเห็นถ้าหากว่าจิตเป็นสมาธิเห็นตามเป็นจริงไม่มีสกปรกเลยเห็นตามเป็นจริงไม่มีสปกปรกนั่งเป็นอยู่อย่างนั้นนิวาโลก เป็นเรื่องโลกอันหนึ่งเห็นเป็นเรื่องธรรมอย่างหนึ่งถ้าจิตเป็นสมาธิเราเป็นธรรมถ้าจิตจะเป็นสมาธิจะเป็นโลกเห็นของสดสวยงดงามไปทุกสิ่งทุกอย่างตกแตง่งมันไม่สวยก็ตกแต่งให้สวยไม่ไมงามก็ตกแต่งให้งามแท้ที่จริงตัวของเราม,มีงามอะไรหรอกมันมีสวยอะไรหรอกแต่เราเข้าใจไมนของสวยของงามล้วก็เขียนนั่นวาดนี่อะไรต่างตกแต่ง วาดเขี้ววาดปากอะไรต่างๆไปตามเรื่องอะไรเนี่ยแต่งผีไม่มีดีอะไรหรอกตัวนี้เรียกว่าซากผีแต่งสดสวยงางามเหมือนกับเขาแต่งลงผีอะเนี่ยทางภายนอกสวยสดเงางามแต่ข้างในเหม็นหืนอยู่เนี่ยันรัวของเราก็เหมือนกันนะแต่งภายนอกเลแต่งสดสวยงางามทุกอย่าง ไม่อยากให้ไม่อยากดูต้องไม่ดีแต่พระนายเห็นหึงเลยให้เห็นตามเป็นจริงอย่างนี้แล้วจึงจะเกิดความสลดสังเวชเห็นตัวตนของเราเนี่ยึป็นของหน้าเบื่อได้เห็นอันอน,นัเนรียกว่าเห็นอสุภะเห็นอน,นิจจังแล้ว่ะนี่เห็นทุกขังแล้วอนัตตาแล้ว่านี่ อย่างอธิบายเคยอธิบายฟังมาแล้วของไม่เที่ยงมันแปรปวนไปทุกวันทุกวันสิ่งกวงมุดในโลกม่ไมีเที่ยงสักอย่างเดียวเที่ยงแท้ก็คือความตายทุกคนต้องตายอะไรแต่งขึ้นมาปรากฏขึ้นมาแล้วเชื่อมในตัว ดังคดเกิดขึ้นมาแล้ววันหนึ่งก็ได้เสื่อมไปวันหนึ่งแล้วสองวันก็เสื่อมไปสองวันแล้วเดือนสองเดือนก็เสื่อมไปแล้วมันแก่ไปคือมันเสื่อมไปสิ่งวัตถุสิ่งของของมวลมดตรงเหมือนกันแล้วก็สร้างขึ้นมางั้นวัฒน์สำเร็จเสื่อมไปแล้วเสื่อมไปทุกวันทุกวันความ ก่อนนั้นเห็นยากถ้าไม่พิจนานณาเห็นยากก็สร้างว่าทั้งสเสด็จมันจะเสื่อมได้ไงมอนสายมันมันลำบากตัวยากอยู่เหมือนกันสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมานับวันได้จะเสื่อมเส็จไม่เสด็จก็ต้องเสื่อมทั้งที่เสื่อมมันท้องสร้างให้ให้มัน ถ้ามันเป็นรูปเป็นล่างขึ้นมาเป็นบ้านเป็นเรือนกด็ดีที่สร้างขึ้นมานั้นมันเสื่อมแล้วนั่นของวัตถุที่ทำมันมันเสื่อมไปแล้วทำเสร็จแล้วก็เสื่อมไปอย่างว่าบ้านเรือนของเราทำอย่างเงี้นนยพอเสร็จแล้วก็เสื่อมไปเสื่อมไปทีละน้อยละน้อยเรือนหนึ่งปีหนึ่งเสื่อมไปโดยลำดับถ้าไม่เสื่อม ร้อยปีสองร้อยปีมันจะเมื่อกี้ไอ้มันก็ถาวมางคงอย่างีสิอันนี้มันเสื่อมมันยังค่อยสำลุดสุดโสมนั่นแนตะปานนู้นยังค่อยเห็นยังค่อยเห็นความสุดโสมของมันเฉะน,นันเรียกว่าของไม่เที่ยงตัวของเราก็เหมือนกันแก่วันแก่เดือนแก่ปีโดยลําดับไปถ้าหากว่ายังนมยังวัยอยู่ ก็เข้าใจว่าตนไม่มีไม่มีเสื่อมจนแก่เท่าว่ะช้ำรุดทุดสมแข้งขาอวัยวะทุกชิ้นส่วนปวดห่อยเจ็บน้นเจ็บนี่อะไรต่งตางๆยังค่อยรู้สึกว่าเสื่อมไปแล้วมันเสื่อมไปโดยลำดับแต่มไม่ไม่ทันรู้ตัวเพราะมันมีพลังเพียงพอที่จะต้านทานต่อสู้สิ่งไว้อม เี่มันเสื่อมไปนั่นน่ะอัน,นมันเสื่อมไปนั่นะ่ะเสื่อมไปทุกวันทุกวันนั่นคือทุกเสื่อมไปทุกนาทีวินาทีนะั่นคือทุกเมื่อนละเป็นทุกทุกของเราเห็นนั่นเนี่ยเพียงว่าจเจ็บหนักข้างใหญ่ก็ทั้งนอนกับเสือ่อก็หมอนยัง่อยรู้จักว่าทุกมีเจ็บปวดอะไรต่างๆหลายอย่างหลายเรื่องจะนลุกไม่ได้ เิ่งค่อยว่าทุกอังนั้นทุกเป็นบางครั้งบางคราวทุกใหญ่อันทุกทุกวันนี่น่ะอันมันมันความเสื่อมมันมันทนไม่ได้น่ะนะคือความทุกทนอยู่ไม่ได้นั่นเรียกว่าทุกมันแตกบวนไปแล้วมันนั่นเรียกว่าทุกอันนี้จังทุกขังอะนั่นอันนัตตาแล้วค่ะนี่มันมีสาระอะไรเลย แล้วหาสาระไม่ได้จะพูดถึงเรื่องอวัยวะทุกชิ้นส่วนก็ไม่มีสาระอะไรเลยเช่นแขนขาอวัยวะร่างกายทั้งนี้ไม่มีสาระอะไรสติเสียมีแต่เสื่อมไปสมรุดไปทุศรไปโดยํำดับแล้วเกิดขึ้นมามาคลองร่างกายนี้ร่างกายนี้ค่อยเสื่อมหมดไปหมดไปแต่จิตใจยัง ไม่เสือเราใช้จิตใจนะ่ะมาใช้ของพวกน,นี้แหละอาอยาตน้าทั้งหกตาหูจมูกนิ้นกายใจเราใช้ได้ในเมื่อยมีเจ้าของอยู่คือจิตถ้าหากจิตไม่มีแล้ใช้ไม่ได้ของอันนี้นมดเรื่องอันนั้นจึงริงว่าไม่มีสาระ แต่หากผู้ปฏิบัติอาคานี้อบรมจิตใจให้แน่วแน่เต็มที่แล้วไม่เค่เห็นอย่างนั้นเห็นอนิจจังทุกขังนัตตาไม่ใช่เห็นอย่างนั้นต้องเห็นอนัตตาก่อนตนตัวนี้สาระเลยมันต้องเห็นชักต้องเปิเป็นอนัตตาก่อนกลับกันแต่การเดียววันนั่นเนี่ ถ้าเห็นอย่างหนึ่งก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นอย่างหนึ่งก็เห็นอนัตตาใชก่อนพผู้ภาวนาจะต้องเห็นอนัตตาใชก่อนนั่นก็อนิจจังทุกขังทั้งสามอย่างนี้ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละเห็นอะไรก็เอาเถอะเห็นเหมือนกันนะแต่ความชัดของผู้ปฏิบัติมันตรงเห็นอนัตตาใชก่อนของไม่เที่ยงเป็นทุกอย่างนี่แหละคนเรา ผู้ที่ตั้งใจพิจารณาอย่างนี้เหตุเฉพาะในกายของตนอย่างนี้เรียกว่ากรรมฐานในภาษาพุทธศาสนาเรียกว่ากรรมฐานกรรมฐานอันนี้ทำแน่แน่เต็มที่จนกระทั่งหลุดพ้นจากทุกได้ไม่เหมือนกรรมฐานทั้งโลกกรรมฐานทั้งโลกประกอบการงานต่างๆเฉพาะนั้นให้สําเร็จ ได้เพราะเหตุที่จิตแนวเนี่ยในเพราะเหตุที่จิตตั้งมันแนเนเื่องนั้นแต่เป็นของภายนอกของภายนอกมันมีที่สิ้นสุดสักทีทําไปเถอะทําไปเท่าไหร่ก็ทําไปเถอดมีปรุงมีแต่งไปเรื่อยไปแต่ว่ากรรมฐานทางพุทธศาสนาเนี่ยทำที่สุดให้ถึงที่สุดได้ถึงที่สุดได้ไง เราทำทึกจิตเข้าถึงจิตแล้วมันถึงที่สุดทั้งนั้นน่ะแล้วของนั้นทิ้งว่ามันเข้าถึงจิตจะถึงที่สุดทั้งหมาคือเห็นจิตของตนว่าใครเป็นคนทำจิตเป็นคนทำใครเป็นคนปุ่มคนแต่งจิตเป็นคนปุ่มคนแต่ง ใครเป็นกิเลสก็คิดได้เป็นกิเลสใครละได้ก็จิตอันละละกิเลสน่ากิเลสทันก็หมดไม่มีกิเลสอันก็หมดเรื่องอะไรสิอันที่เราอยู่นี่อยู่ด้วยกิเลสประกอบด้วยกิเลสทั้งนั้นเพื่อเพลินเมาๆล้มหลงทั้งหลายอยู่้วยกิเลสทั้งหมดเมื่ออยู่้วยกิเลสอย่าง จึงมีวิธีสิ้นที่สุดคันเมื่อเห็นกิเลสละกิเลสก็หมดเรื่องสิ้นสุดเท่านั้นเอาตั้งใจทํากรรมฐานยาเดงกรรมถอบมันไถ,ถไปถลอกทลายไปไม่ได้ท้าแมแน่วเน่เต็มที่ทอดทุราทุกจิ่งทุกประการ ที่กัง,งวลเกี่ยวข้องมดทุกสิ่งแม้มันยังเหลือแต่กรรมฐานอันเดียวเชื่อมันในกรรมฐานของตนที่ตนปริกรรมอยู่นั้นแต่ปฏิกรรมพุทโธพุทโธก็เชื่อในพุทโธนั้นแต่นาปาสติก็เชื่อในนั้นเน่ะอย่าไปทิ้งให้แน่วแน่เต็มที่อย่าไ,ไปทะลอกทะลายไป เดี๋ยวอยากไปอยากไหนโน้นอยากได้นี่มันไม่ได้เรื่องนั้นถ้าจิตแน่วแ,แน่เต็มที่วางแล้วแน่วแน่เต็มที่มันก็วางหมดทั้งสิมันจะมีอะไรเหลือมันยังเหลือได่จิตกับสมาธิกับพุทโธเท่านั้นเออันนี้ทะลอกถลายโยมันส่งโน้นส่งนี้ไปคิดถึงโน้นถึงนี้มันก็ไม่เป็นสมาธิสักทีกทันที มันจะเป็นขมาฐานได้อย่างไงอรรขมาฐานเราจิตแนวแน่ที่จะก่อนสี่หพวงมดไม่ลงอันเดียวจะไอ้ลงอันเดียวีะก่อนมันยังค่อยมันยังค่อยเป็นมันยังค่อยเป็นต่อไปถ้าไม่ลงอันเดียวแล้วไม่มีที่จะเป็นไปได้หรอกเรื่องอืนอ่นก็มดเหมือนกันนั่นแหละ อย่างการอาชีพมันต้องมีตัวซะก่อนทําการทํางานมันต้องมีตัวคือตนของเรานี่แหละคือตัวของเราก็คือจิตของเรานั่นแหละถ้าไม่มีแล้วก็ทําอาการทําอะไรไม่ได้ทั้งนั้นมันต้องเกิดจากจิตอันเดียวซะก่อนเนี่ยนี้ที่จิตเราไม่รู้สิจิตคือยังไงมันตั้งอยู่ตรงไหนไม่รู้เรื่อง กับข้เหตุที่ไม่วางนั่นเองไม่วางจริง่งใะพวกหมดท่านเป็นจะมาเป็นกรรมฐานแล้ววางหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรค่ะนี่ความว่างความความวาง,ควา,ค,วาวางความปล่อยวางนั่นแหะมันว่างนั่นแหละความว่างนั่นแหะคือผู้รู้ว่าว่างนั่นแหะคือตัวจิตจนมันถึงความว่างแต่ก่อนมันยังค่อยเห็นจิต ต้องปล่อยวางความว่างนั่นแหละรู้ว่าว่างนะคือตัวจิตนั่นะไปงมหาแต่จิตอผู้ไปงมหานั่นแหละเป็นตัวจิตนั่นเองไม่หาผู้งมหาแต่หางมได้ทย่งอืนอ่นผู้งมมันไม่ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่เห็นตัวผู้งมมันมันก็ไม่เห็นจิตสิ ทำสมาทำกรรมฐา,านในมันแน่วแน่เต็มที่จึงจะเห็นตัวจิตอันนี้อธิบายฝั่งท่านี้แหละให้ทำตั้งใจทำต่อ